น้ำกรดให้ยางแน่น กวนแล้วก็ใส่ยางลงไป แล้วก็กดเล็กน้อย แล้วก็เสร็จไปต้นอื่นต่อ ก็กวนให้ดีให้ละเอียด ให้มันเข้ากัน แล้วก็กดเล็กน้อย ยางมันจะแน่น ก็กวน กวน กวน กวนให้เข้ากัน เดินไป กวนให้เข้ากันกับน้ำกรด กวนให้เป็นกะทิเลย <laughs> เหมือนกับกะทิเลย กดยางเล็กน้อย
ได้ลูก